สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับผมนะในวันนี้มานะครับกับคลิป Vanguard Zero อีกแล้วนะครับวันนี้ขอพ่วงเป็น2 deck เลยนะครับเนื่องจาก2 deck นี้มีความใกล้กันมากนะครับผมและจริงๆมันก็คือ clan เดียวกันนั่นแหละแต่เป็นคนละสายนะครับนั่นคือ clan Gold Paladin นั่นเองนะครับผมนะโอเค clan Gold Paladin นะครับเพิ่งมาใน patch ล่าสุดนี้นะครับแล้วก็เอาเข้าจริงๆเนี่ยจากการที่มองของมานะครับของถูกแบ่งออกหลักๆเลยเป็น2สายนะครับนะซึ่งจะเป็นสายบอลเอเซลล้วนนะครับผมกับสาย ที่เป็นสาย superior แล้วกันขออนุญาตเรียกสาย superior แล้วกันนะครับ โอเคก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนนะของเรายังไม่ครบนะครับแต่อาโตะใช้ความคาดคะเนว่าถ้ามันมีครบแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะซึ่งมันมี list อยู่ในหัวอยู่แล้วแต่เรายังฟาร์มได้ไม่ครบแค่นั้นจบโอเคไปดูกันเลยขอแรกไปดูกันที่สายเอเซลก่อนนะครับผมนะสายเอเซลนะครับสายนี้มีจุดเด่นตรงเรื่องของการ superior ride นะครับนะเราจะเน้นสายนี้เราจะเน้นการที่ superior ออกมาเร็วๆนะครับอย่างฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด1เราขึ้นเกรด3แล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมนะโดยสายเนี้ยก็จะใช้ตัวเริ่มเป็นร่างแรกของเจ้าเอเซลนั่นแหละนะครับมันชื่อคลิปปะนะครับนะจำไม่ได้แล้วนะครับนะชื่อภาษาไทยมันชื่ออะไรแต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไว้เล่น superior นะครับผมซึ่งเล่นกับเบอร์แมนกับ กาเลสนะครับผมนะก็เลยทำให้ deck เนี้ยจำเป็นที่ต้องใส่เกรด1ครับผมกาเลส4ใบเลยนะครับผมแล้วก็มี PG ครับที่ใส่4ใบนะครับที่เหลือก็จะเป็นตัวดินเรนนะครับผมซึ่งดินเรนเนี่ยเราจะเอามา combo กับเอเซลก็ได้ครับเพราะว่ามันช่วยถอด soul 1จั่วได้นะครับแต่ต้องออกมาจากกองเท่านั้นหรือจะมา combo กับกามอก็ได้นะครับผมซึ่ง counter blast 2เอาก็ call มันออกมาได้นะครับนะนี่แล้วแต่คนชอบนะครับผมแล้วก็เราจะใส่ตัว นิมูเอะไว้นะครับนิมูเอะเนี่ยเทคเดียวกับวิเวียนนั่นแหละนะครับแต่ก็จริงๆมันไม่มีเกรดหนึ่งที่ skill ดีกว่านี้ละหรือบางคนอาจจะไปใส่กระต่ายที่จำลอง dam ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะเพราะว่าจริงๆมันมีวิธีการเล่นของมันอยู่นะครับนะแต่ว่าส่วนตัวขอเป็นนิมูเอะแล้วกันนะครับเกรด2ครับผมวิเวียนครับเทคเดียวกับนิมูเอะนั่นแหละตี hit van counter blast 1แล้วก็ call ข้อดีของวิเวียนใน patch นี้ไม่ต้อง boost ด้วยนะคือออกมาได้เลยนะครับนะดีจังเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้อง call ลงช่องว่างด้วยตีฮิตหงาย dam ครับผมใส่4นะครับถ้ามีก็ใส่4ไปเลยเบอร์แมนจำเป็นต้องใส่4ครับผมเนื่องจากว่าเป็นร่างต่อให้กับเรียกบอลเอเซลออกมานะครับนะก็เบอร์แมนกาเลตต้องใส่4อยู่แล้วเนาะแล้วก็เล่นในบอลเอเซลนะครับแล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็น Master of Pin นะครับตัวนี้เป็นตัวจำลอง dam ครับวิธีการใช้นะครับจริงๆไปเจอมาในโหมด tutorial ที่มันเอา deck สมบูรณ์มาให้เราเล่นนี่แหละคือ ด้วยความที่ว่าเอเซลมันเปลี่ยน skill นะครับมันเปลี่ยน skill บอลเอเซลมันเปลี่ยน skill เป็น Counter Blast 1จากเมื่อก่อน Limit Break 4 Counter Blast 2มัน Counter Blast 1เปิด4 call 1แล้วก็เอาพลังบวกนะครับนะทำให้การที่เรามี1 dam เนี่ยและเรามีพวกจำลอง dam หรือเรามีทั้ง2 dam เรามีจำลอง dam ทั้ง2ตัวเนี่ยเราตบจำลอง dam ลงไปเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้ขึ้น Limit Break 4แล้วก็ Counter Blast ใช้ได้และจำลอง dam มันเปลี่ยน skill โดยที่เราไม่ต้องคว่ำการ์ดแล้วนะครับลงมาไม่ต้อง Counter Blast 1แล้วมันจำลองให้ได้เลยตั้งแต่ต้นเกมนะครับนะแล้วก็ จบ turn มันก็ random ออกการ์ด1ใบออกมา แต่ว่าไอ้การ์ดที่จำลอง dam เนี่ยมันจะออกมาในสภาพคว่ำหน้านะครับ แค่ได้ limit break 4เฉยๆ ข้อควรระวังของการใส่จำลอง dam นะครับ ถ้าน้องๆเปิด auto หรือไม่ต้องเปิด auto ก็ได้แหละ ถ้าเราจะจบ map นั้นนะครับ แต่เราเกิดมีจำลอง dam อยู่ 2 ใบบนมือ แล้วมันบอกว่าห้ามเกิน4 damage แต่เรามี3 dam เนี่ย ลงจำลอง dam ไป 2 ใบ มันจะขึ้นเป็น5 damage จบมามันจะถือว่าเราจบที่5 damage นะครับ ไม่ได้จบที่3 damage นะ อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ แต่ว่าด้วยการ์ดอันนี้มันบอกจำกัดไว้แล้วว่ามี damage 4ใบหรือต่ำกว่า มันทำให้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องจำลองยัน5 dam แล้วตายนะครับผม อันนี้ต้องเข้าใจกันไว้นิดนึง โอเค อ่ะ ก็ใครที่ไม่อยากใส่นิมูเอะก็ใส่ตัวเกรด1ของมันก็ได้ที่เป็นกระต่ายนะครับนะ โอเค เกรด3ครับ เกรด3เรายังมีไม่ครบนะครับ เรายังมีไม่ครบต้องพูดตรงๆเลยนะครับผมนะ หลักๆก็จะเป็นบอลเอเซลครับผม มี 4 ใส่ 4 ไม่มี 4 2 ใบก็โอเค 2 ใบที่หาจากไหนใน season เนี้ย เราสามารถฟาร์มขึ้น legend 20 เพื่อหามัน 2 ใบมาใส่ได้นะครับผมเดี๋ยวก็แอตโตน่าจะพยายามฟาร์มให้ขึ้น legend 20 เพื่อเอาบอลเอเซลให้ครบ 4 ใบมาใส่ deck นั่นแหละนะครับนะตัวนี้มันเปลี่ยนเทคไปเยอะ แล้วก็ความสามารถมันค่อนข้างเก่งไว้ superior ไว้เล่นเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยบอลเอเซลค่อนข้างกินขาดครับผมเพลินอ ต้องบอกว่า เปิดเผื่อฟลุกจริงๆนะครับผมนะถามว่าทำไมถึงใช้คำว่าเปิดเผื่อฟลุกนะครับโอเคมันเล่นกับบอลเอเซลแล้วมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเล่นได้คือถ้าเกิดนิมูเอะหรือวิเวียนเปิดมานะครับฟุกจะเล่นได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่มีเกรด3ที่ดีกว่านี้ให้ใส่นะครับแล้วก็มันแก้เทคพลังเป็น 11,000ก็โอเคกรามอครับผมกรามอเป็นตัวหนึ่งที่น่าเอามา ride ต้นเกมก่อน ride เอเซลมากๆนะครับเพราะว่าด้วย skill ที่ counter blast 2 call ออกมาเราอาจจะใช้ไม่ถึง limit break นะแต่เราใช้ skill call ออกมาแล้วในการโจมเอาตัวมาจั่วแล้วตัวมาโจมตีเนี่ยกามอช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ที่เหลืออาจจะเป็นซักกัมมอครับผมใครมีซักกัมมอก็ใส่ซักกัมมอไปก็ได้ครับเข้า1บวก 3,000 แล้วก็ตัวตี 12 เมื่อตี vanguard นะครับผมนะก็ใส่ได้แต่ทีนี้ถ้าใครเกิดมีบอลเอเซล4แล้วมีเพลินอสัก 2 อย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถเอาซักกัมมอออกไปเลยก็ได้เป็นเอเซล4เพลินอ2นะครับหรือใครมีเยอะกว่านั้นก็สามารถเอาแบบไปออกไปได้ยันตัวตี 12อะครับเอาง่ายๆนะครับผมนะแต่ว่าตัวตี 12ค่อนข้างเก่งนะถ้าฝั่งตรงข้ามยืน 10,000เนี่ยต่อด้วยการเลดมันยังขึ้น 20,000 ได้อยู่นะครับนะโอเคอันนี้คือสายของบอลเอเซลสำหรับ trigger เนี่ยต้องบอกก่อนว่า trigger อันนี้คือไม่ได้จัดไว้เรื่องนี้หรอกอันนี้คือถ้าเราแบบว่าเปิดเล่นหมดในเรื่องที่ต้องการชนะโดยการเรื่องมี4 dam เราจะแอตโตจะปรับเป็นคี9แต่ถ้าเอาไว้เล่นจริงๆจะเป็นดอ9แทนนะครับซึ่ง มันแล้วแต่ความชอบอันนี้เราบอกกันไม่ได้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงโอเคจบไปแล้วกับสายแรกอันนี้คือสายในส่วนของสายบอลเอเซลนะครับอีกสายหนึ่งที่มาแนะนำกันครับในคลิปนี้ก็คือสายซูพิเลียนะครับซึ่งโครง deck แม่งเหมือนกันเป๊ะ โครง deck มาจะใกล้ๆกันเลยนะครับผมนะก็ตัวแต่จะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับมาดูที่ตัวเริ่มก่อนแล้วกันตัวเริ่มครับผมก็จะเป็นตัวของไอตัวกระต่ายส่งสารนะครับผมนะสปริงเบิร์ดนะครับ Messenger นะครับตัวเนี้ย ผู้ส่งสารแห่งฤดูใบไม้ผลิมั้งถ้าจำชื่อไทยไม่ได้ตัวเนี้ยมันบอกว่าเมื่อมัน boost นะครับโจมตี hit Vanguard counter blast 1เอามันเข้า soul เปิดการ์ด3ใบเอาการ์ด1ใบออกมา call นะครับก็จาก deck ออกมา call อันนี้มันไม่ต้อง rest ด้วยมั้ง call เฉยๆด้วยนะครับนะตัวนี้ค่อนข้างดีครับเล่นต่อกัน skill ง่ายนะผมตัวต่อมาครับผมนิมูเอะใส่ไว้นะครับเป็นตัวเปิดนะครับผม PG ยังเต็ม4เช่นเคยครับผมแล้วก็ ดินเรนนะครับก็ใส่เต็ม4เลยครับเพราะว่า deck นี้เป็น deck เปิดนะครับผมต่อมาครับ เบดฟลาเทอร์วาคิลี่นะครับผมนะ ตัวนี้เอามาเล่นกับแฟตเอดวาคิลี่มันจะเป็นวาคิลี่2ตัวซึ่งถ้าตัวนี้มัน boost ได้แฟตเอดวาคิลี่ฮิตมันสามารถ counter blast 1 call การ์ด1ใบลง rear ได้เทคมันจะอารมณ์เหมือนคล้ายๆนิ้วมูเอะกับวิเวียนนะครับผมแต่ว่าจะเล่นกับแฟตเอดวาคิลี่ตัวต่อมาครับผม วิเวียนนะครับวิเวียนเราเปิดได้แค่2ใบมันเป็น triple ลืมบอกนะครับตีฮิตเปิดนะครับผมวิเวียนเราเปิดได้แค่2ใบนะเพราะว่าที่เหลือเราเป็นพวกนี้นะครับผมตัวออกมาเป็น Lock Ear Shooter ครับ Lock Ear Shooter จำเป็นนะครับถ้าจะเล่นสายนี้ต้องมี Lock Ear Shooter 4ใบถามว่า Lock Ear Shooter จำเป็นยังไงนะครับผมเมื่อมันถูก call จากกองเนี่ยนะครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเปิดการ์ด3ใบนะครับผมเปิดการ์ด3ใบจากกองการ์ดเรา call การ์ด1ใบลงมานะครับที่เหลือเอาไปวางไว้ใต้กองนะครับผมรู้สึกมันจะ call หัวตั้งมั้งตัวนี้จะไม่ได้ call นอนด้วยนะครับนะถ้ามันเทคจริงๆมันก็คือ call หัวตั้งนั่นแหละนะครับตี hit หงาย dam ครับใส่3พอแล้วก็ Flat Edge Valkyrie ครับใส่4 Flat Edge Valkyrie นะครับผมนะถูกเรียกออกมาจากกองเหมือนตัวของ ตัวเนี้ยไอตัว กระต่ายเนี่ยนะครับ Lock Ear Shooter เนี่ย Flat Edge Valkyrie ก็จะมี skill ในการคว่ำ1แล้วก็เปิดการ์ด top deck call ลงช่อง rear guard เหมือนกันนะครับทำให้เวลาสมมุตินะเราใช้วิเวียนไปเปิดเจอ Flat Edge ไปเปิดเจอ Lock Ear Shooter แล้วก็เอา Lock Ear Shooter call Valkyrie ออกมาเปิดเจอ Valkyrie ต่อได้นะครับผมแล้วมันจะเปิดแบบเป็น step ไปเลยนะครับผมนะซึ่งสายนี้มันเป็นสายเปิดนะครับผมเปิดรัวๆเลยนะครับต่อมาครับผมสำหรับเกรด3เนี่ยต้องบอกกันว่าเรามีไม่ครบเรามีแค่นี้อยู่ซึ่งบอกว่าโครงมันใกล้เคียงกันมากครับผมก็ยังใส่บอลเอเซลไว้2ใบนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเอามาใช้ได้แล้วก็เปิดสมมุติ skill เปิดของบอลเอเซลเปิดเจอ Lock Ear Shooter นะครับ Lock Ear Shooter ก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบก็สามารถ call ใบอื่นลงมาได้หรืออย่างที่บอกครับถ้าเจอ Flat Edge Valkyrie ก็สามารถ counter blast 1ก็ call อีกได้สำหรับใครที่สนามโล่งๆแป๊บเดียวเต็มแน่นอนครับผมแต่ deck เนี้ยตัวที่จำเป็นจริงๆคือเพลินอร์นะครับเพลินอร์เป็นตัว superior มันจะไม่เชิง superior สิมันเรียกว่า call แบบพิเศษนะครับผมลงช่อง van ได้นะครับเพลินอร์จริงๆควรจะมี4ใบแต่อันนี้เรามีไม่เต็มไม่เป็นไรนะเราก็คือใช้ลูกเล่นกับแค่เกรด1เกรด2ก็พอนะครับอันนี้ใส่ไว้เป็นน้ำจิ้มเฉยๆแต่ถ้ามีเต็มเนี่ยนะครับโยนซักกมอทิ้งได้เลยครับผมนะเราจะใส่เพลินอร์เต็มนะครับซึ่งส่วนตัวอยากได้เพลินอร์เต็มได้ซ้ำนะครับผมนะตัวต่อมาก็คือกรามอนะครับกรามอเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นตัวอเนกประสงค์แหละนะครับนะสามารถใส่ได้อ่ะใส่สมมติใส่กับ deck เนี้ย Counter Blast 2นะครับไปเรียก Rock Ear Shooter ออกมา ก็เหมือนเดิมครับทำเทคได้เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรมากนะครับทำให้รู้สึกว่า deck เนี้ยเอาเข้าจริงๆควรใส่ดอ9นะเพราะจะได้มีมือเรียกตลอดเวลานะครับแล้วก็สุดท้ายครับตัวนี้นะครับผมนะเมื่อมันโจมตี hit Vanguard นะครับเปิดการ์ด3ใบบน call การ์ด1ใบลง call การ์ดเกรด3 1ใบลงช่อง rear guard นะครับผมนะที่เหลือนำไปไว้ใต้กองนะครับตอนตีถ้ามี rear guard 3ใบมากกว่าบวก3,000ตัวนี้มันเอาไว้เล่นกับเพลีนอร์ตรงๆเลยแหละนะครับนะเวลาตีฮิตปุ๊บเปิดการ์ด3ใบปุ๊บถ้าเจอพีนอก็เอามา ride นั่นเองนะครับนะก็สามารถตีลุกขึ้นมาตีต่อได้นะครับโอเค deck นี้เป็น deck Superior ครับซึ่งเรา create มาให้มันเรียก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 นะครับมันจะไม่เหมือนกันในระหว่าง2 deck นะ deck เอเซลก็คือ deck Superior Ride deck นี้คือที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือ deck Superior Call นะครับซึ่งจุดเด่นมันจะไม่เหมือนกัน Superior Ride คือจะเล่นให้ขึ้นเกรด3เร็วๆแต่ deck เนี้ยจะพยายามเล่นให้ตัวมันเต็มสนามเร็วๆเพื่อจะถือมือดองเอาไว้แค่นั้นเองนะครับผมนะใครชอบ deck ไหนจัดตามกันได้เรามีบอกแล้วว่าเราแนะนำกันแล้วว่าถ้าสมมติว่ามีตัวนี้ให้ใส่ตัวนี้แทนเรามีไม่ครบนะครับแต่ว่าสามารถแนะนำกันได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ผมฝากเพจเราช่องเราทั้งVanguard Fight Thailand TRAP Channel ขออภัย VFT by TRAP Channel กับ TRAP Channel Official นะครับสามารถติดตามกันได้นะครับผมนะตอนนี้ช่อง VFT by TRAP Channel เรานะครับมีสมัครสมาชิกสมัคร member รายเดือนนะครับเพียงเดือนละ35 บาทนะครับเป็นการ support พวกเรานะครับผมนะสุดท้ายนี้ผมฝากร้านนี้กับ TRAP Shop นะครับใครสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถได้ที่ TRAP Shop นะครับผมตอนนี้เราเปิด pre-order GBT 14 อยู่สามารถเข้าไปสั่งกันได้นะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปอื่นของพวกเราผมสวัสดีครับ แท็บ member ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมนะขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูนะครับผมนะ1เดือนเลย1เดือนแล้วนะครับขอบคุณมากแล้วก็คุณนะครับกายซ่านะครับ5431นะครับผมนะที่สนับสนุนช่องเราผมขอบคุณมากครับ